ต้องระวังตัวหนึ่งนะต้องระวังตัวที่ยึดมั่นในความคิด นะเรายึดมั่นในความคิดมากเราจะทุกข์มาก มีความคิดขึ้นมาแล้วเรายึดยึดในความคิดแรงอะนะจิตเราจะมีภาระเยอะ รู้สึกไหมเวลาเรามีความคิดขึ้นมาแล้วจิตเราทุกข์นะ เวลาเราคิดแรงๆหรืออาศัยความคิด อาศัยความคิดในการหาคำตอบในการพิจารณาจริงๆใจเราทุกข์นะใจเรามีภาระเยอะแยะเลย ตัวความคิดเนี่ยแหละจริงๆเป็นตัวที่ทำร้ายพี่ เราอาจจะเห็นว่ามันดีมันเราใช้ความคิดเนี่ยในการหาคำตอบนู่นนี่นั่นแต่จริงๆเนี่ยความคิดเนี่ย ทำให้ภาระของพี่เยอะพี่รู้สึกไหมมันหนัก มันหนักอึ้งเลยนะ หนักอึ้งจากความคิดเราอะ เปลี่ยนมาเป็นพุทพุทโธพุทโธ พุทโธเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดมาเป็นอยู่กับคิดพุทโธไป แล้วหนักให้รู้ว่าหนัก นะ ต่อไปความคิดมันจะคล้ายๆว่า มันความคิดเราจะไม่ได้ใส่ใจกับความคิดเยอะ จะเห็นว่าความคิดก็เป็นแค่กระแสหนึ่งในโลกเฉยๆ เราจะไม่ได้ให้คุณค่าความคิดเยอะและใจจะสบายขึ้นกว่านี้เยอะ นะที่ไปดูตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวนี้แรงนะตัวไหนที่มันเด่นชัดคือตัวนี้ คือ ให้ให้กลับมาอยู่กับพุทโธ พุทโธพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้ นะมีความคิดขึ้นมาให้รู้ว่าคิดเปลี่ยนมาคิดพุทโธแทน นะ อย่าไปสานต่อแล้วเวลาจิตมันยึดมั่นในความคิดรุนแรง ให้ดูว่าจริงๆมีภาระ มันมีภาระของจิตที่ไป กังวลกับความคิดไปยึดมั่นในความคิดนะยึดมั่นทีไรก็ทุกข์ใจมันเหนื่อย นะ นะผมเห็นรู้สึกอะเพราะใจพี่จริงๆเหนื่อยนะ เวลามีความคิดขึ้นมาแล้วต้อง ต้องต้องพิจารณาต่อหรือว่าอาศัยความคิดในการทำงาน ทุกสิ่งอะ ดูตอนนี้แล้วความยึดมั่น ในความคิดมันจะบางลง ใจมันจะสบายขึ้น นะเราจะมอง คนที่มี ภาวนาไปเรื่อยเราจะมองโลกมันเบา โลกมันหนัก ความคิดก็เป็นส่วนหนึ่งของโลก มันเป็นเรื่องหนักและยิ่งยึดมั่นในโลกยึดมั่นในความคิดแรงใจเราหนักไปด้วย ถ้าภาวนาไปเรื่อยมันจะบางมันจะคล้ายๆรู้สึกว่า เราคลายความยึดถือ ในเรื่องต่างๆได้ นี่คือ นี่คือลักษณะของการภาวนาที่ถูกมันจะคลายความยึดถือไม่ใช่ว่าเราไปหาได้ความรู้เพิ่มเติม การได้ความรู้เพิ่มเติมมันคือการคว้าความรู้เข้ามาใส่ตัวแต่จริงๆการภาวนาจริงคือการปล่อยออกไป มันวางความยึดถือวางความคิด วางความวางความยึดมั่นต่างๆในโลก นะประโยคเขาเรียกว่าถอดถอนความยินดียินร้ายในโลกเสียได้ เห็นไหมถ้าเคยได้ยินประโยคนี้อันนี้แหละถึงถูก มันจะรู้สึกว่าเบา มีความคิดก็คือ ความคิดก็ก็แค่นั้น มันจะไม่รู้สึกว่าเอ้ยต้องต้องยึดมั่นกับความคิดหรือต้องทำอะไรกับความคิด ความคิดก็แค่ สภาวะธรรมอันหนึ่งก็แค่ ก็แค่จิตมันมีฟุ้งความฟุ้งซ่าน จิตมีโมหะทำงานนะ โมหะมันทำงานทำให้เกิดความคิด นะ
อาจารย์คะคำถามสุดท้ายจริงๆเขียนไว้ที่ตรงนั้นเมื่อกี้น้องเขาอ่านอยู่
ครับ
แล้วจุดไหนคะที่เราควรจะแยกรูปแยกนามนะคะอาจารย์
ตัวที่เห็นว่าความคิด เรากำลังคิดอยู่ นะเห็นว่ากำลังคิดอยู่ รู้ว่ากำลังคิดอยู่ขณะนั้นน่ะ เราไม่ได้หลงในความคิดแล้ว นะขณะที่เราคิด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 เราเปลี่ยนมาเฮ้ยกำลังคิดอยู่ นะ ขณะนั้นน่ะรู้เท่าทันว่ากำลังคิดความคิด จะดับ ความคิดจะดับขณะนั้นขันธ์แยก